สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะใน Unit เจ็ด นะคะเอ่อเป็นวรรณกรรมนะคะเกี่ยวกับ Gulliver Travels นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้นะคะ โอเคอ่า Gulliver Travels นะคะ ในที่ตรงนี้ก็คือเป็นเวลาเราแบ่งพยางค์เนาะ literature เราจะออกเสียงแค่ three syllables นะคะ ทีนี้เราลองมาดู เอ้ย อันนี้เป็นชาวอะไรนะ นะคะอ่าเราลองมาดูดิโอเค อันนี้นะคะ เราลองมาแปลดูนะคะ โจนาธาน สวิฟต์นะคะ โจนาธาน สวิฟต์เขาคือใคร เขาคือ writer หรือ author นะคะ เป็นนักเขียนนะคะ ยังไง TeacherNoon เขาชื่อจริงชื่ออะไรอ่า was Dean of Saint Patrick's Cat Cathedral Dublin นะคะออยู่ในโบสถ์เซนต์แพทริกเป็น Cathedral นะคะ อยู่ในเมืองดับลินนะคะ ชื่อเดน But he is better remembered today as one of the finest satirists ก็คือเขาเป็นที่จดจำทุกทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เป็น satirist นักเขียนเสียดสีนะคะ In the English language นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ He works includes A Tale of a Tub เขางานเขียนของเขาเนี่ยรวมไปถึงเรื่อง A Tale of a Tub ในปี หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ นะคะก็คือเวลาเราอ่านนะคะลูก อันนี้อ่านว่า sixteen sixty-seven to seventeen forty-five นะคะ อันนี้อ่านทีละสองตัวถ้าไม่มีศูนย์นะ แต่ถ้ามีศูนย์เราจะอ่านหนึ่งตัวแรกก่อน one hundred seven one thousand sorry one thousand seven hundred and four นะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ นะคะอ่าเวลาอ่าน and A Modest Proposal seventeen twenty-nine but Gulliver Travels ถูกเขียนในปี seventeen twenty-six นะคะโอเค เห็นไหมว่าเขาเขียนนิยายเยอะมากนะคะ เขาเป็น satirist เป็นนักเขียนเสียดสีนะคะ A Swift masterpiece ก็คือเป็นผลงานชิ้นเอก in this satire ในผลงานชิ้นเอกที่เขียนเสียดสีนี้ Swift make fun of politics นะคะ เป็นแบบเสียดสีเกี่ยวกับการเมือง and some of important people of his time นะคะ ก็คือเขียนถึงบุคคลสำคัญในช่วงเวลาของเขา In each of its four parts นะคะ มีทั้งหมดกี่ตอน สี่ ตอนนะคะ สี่ ตอน four parts นะคะ The hero พระเอกในเรื่องนี้ชื่อ Lemuel Gulliver นะคะคุณนุ่นอาจจะออกเสียงผิดนะคะ ก็ sorry เพราะว่าเป็นชื่อเอ่อเป็นชื่อเฉพาะเนาะ Goes on a voyage การเดินทาง but he ends up shipwreck ก็เขาสิ้นสุดเพราะว่าเรือแตกนะคะ on strange island ในเกาะแปลกๆ เกาะพิสดารหรือเกาะพิศวงอะไรแบบเนี้ย เวลาเราแปล In part one ในตอนแรก Gulliver is thrown into the sea during a storm ถูกเหวี่ยงไปในทะเล เข้าไปในพายุนะคะ He reached dry land เข้าไปในเมืองที่ทำไมเออ dry land เมืองที่แห้งในเมือง Lilliput นะคะ so เรา answer ภาพนี้ได้แล้ว ชาวนี้ก็คือชาว Lilliputians นะคะ ถ้าเติม I A N จะเป็นคนนะลูกหรือ O R หรือ E R นะคะ ต่อไป where he meets the tiny Lilliputian tiny แปลว่า small นะคะอ่ะเห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบ short story หรือ summary นะคะ เป็นแบบสั้นๆนะคะ อันนี้ไม่ยาก ลองฝึกทวนออกเสียงตามคุณนุ่นพูดไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก ถ้าเราแบบ not sure เราก็ search ใน Google Translate แล้วก็ฟัง pronunciation ที่มันถูกต้องนะคะ ทีนี้อ่ะ โอเค เรามาดูซิ what kind of novel นะคะอืม what kind of novel นะคะ Gulliver Travels ก็คือ satire นะคะ เป็นแบบเสียดสี How many parts had it got อ้าว มีกี่ part คะ ตอบให้คุณผู้ชื่นใจหน่อย four parts สี่ตอนนะคะ สี่ตอน อ่า ทีนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ Okay, and number C, who is the main characters? อ้าว ใครคือ character หลักนะคะในเรื่องนี้นะคะก็คือ Lemuel Gulliver นะคะอ่ะอันนี้เราก็ไปฝึกพูดนะคะ What kind of novel is Gulliver Travels? Satire. How many parts had it got? อันนี้เป็นคำถามเนาะ แล้วเวลาเราแปลเราก็ไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมดนะลูก เราแปลแบบคร่าวๆนะคะ Four parts. Who is the main character? Lemuel Gulliver. อ่ะ โอเค Novel นะคะ หรือ fiction นั่นเอง เป็นนิยายแล้วแต่เราจะพูด อันนี้เป็นคำ synonym นะคะอ่ะต่อไป Gulliver Travels อันนี้เป็นเรื่องสั้นๆ คำไหนที่ไม่รู้นะคะ ให้เราไฮไลท์ไว้แบบครูนุ่นเลย อ่ะ เรามาดู on the fifth อันนี้เป็น ordinary number นะคะ เป็นลำดับเลข the fifth of November ห้า พฤศจิกายน which was the beginning of summer in those parts อ่า เป็นจุดเริ่มต้นของฤดูร้อนนะคะ The seamen หรือ crew นะคะ crew แปลว่าลูกเรือ Suddenly saw a rock close the ship อ้าว เห็นโขดหินใกล้กับเรือ but the wind was so strong ลมแรงมาก that were that we were pushed onto it แล้วก็ถูกลมพัดเข้าไปนะคะ The ship but the wind อ่า sorry six of the crew ลูกเรือหกคน including myself รวมถึงตัวฉันด้วย let down the boat เออ into the sea ก็คือจมลงไปในใต้ท้องทะเลนะคะ ไปกับเรือ and try to get away from the ship แล้วก็พยายามออกจากเรือ and the rock แล้วก็ไม่ให้ชนกับโขดหินปะทะกับโขดหินนะคะ ทีนี้มันจะมี one two three four blank เป็นช่องว่างไว้ให้เรานะคะ ให้เรานำนะคะ นี่เลย choice A B C D E ให้เราเลือกทำใส่ไหนTeacherNoon ทำใส่ใน Google Form ใน Google Classroom เลยนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดออนไลน์กันนะคะ ก็ถ้าลูกทำเนี่ย ครูนุ่นก็ให้คะแนนเต็มเลยนะคะ แล้วก็จะมีเฉลยให้เลยอัตโนมัตินะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูกัน In about half hour อ่าในประมาณครึ่งชั่วโมง the boat was overturned by suddenly strong wind หมุนขึ้นไปกับพายุเลย from the north ในทิศเหนือ What happened to the men in the boat เกิดอะไรขึ้นกับ crew หรือ seamen นะคะ crew ก็คือลูกเรือเกิดอะไรขึ้นอ่ะกับลูกเรือ as well as อืมแต่แต่ก็ยังดีนะ those who escaped on the rock แต่ทุกคนก็คือออกหลบการปะทะกับโขดหินได้ or were left in the ship หรือไม่ก็ เออ แล้วก็ทิ้งเรือสละเรือ left in the ship ออกจากเรือมาได้นะคะ I cannot say but I imagine they were all lost แต่ฉันจินตนาการว่า imagined นะคะว่าทุกคน all lost หายไปหมดเลยนะคะะข้อ สองเขา blank ไว้ให้เรานะคะ I often let my leg drop and could not feel in the bottom. ฉันรู้สึกว่าขาของฉันเหมือนแบบว่าตกกระแทกลงแบบหักหรือเปล่านะคะ Could not feel ไม่รู้สึกช่วงล่างเลย but when I was able able to นะคะ able to แปลว่า can นะคะ can สามารถนะลูก can นะคะ สามารถ struggle no more ติดอยู่กับนะคะ เออไม่สามารถที่จะออกได้ก็คือติดนะคะ I found myself in shallow water ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ย เออ อยู่บนน้ำตื้นๆนะคะ อืม shallow ก็คือตื้นๆ ไม่ลึกมาก นอนเกยตื้นอยู่นะคะ But by this time ในช่วงเวลา the storm was much calmer พายุก็ calmer สงบลง I walked for nearly a mile ฉันก็เดินเกือบกิโลเลยนะคะ mile ในที่นี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลเมตร ถ้าคุณนุ่มจำไม่ผิดนะคะ Before I got the shore นะคะ แล้วฉันก็เดินไปตามเลียบชายหาดนะคะ which I guess was about eight o'clock in the evening ประมาณสองทุ่มอ่ะ I then walked for another half mile เดินไปอีกครึ่งกิโล but couldn't find any sign of houses or people ก็ไม่เจอบ้านคนหรือผู้คนเลยนะคะ I was extremely tired tired แปลว่าเหนื่อย extremely นะคะ extremely แปลว่า very much หรือ so much แปลว่ามากนั่นเองนะคะ หรือ a lot. And with the heat of the weather I need to sleep ด้วยอากาศที่ทำไมร้อน ฉันเลยง่วงนอน อันที่สามไปเลือกมาตอบนะคะ I slept better than I remember ever having done in my life ฉันหลับดีกว่าทำแบบฉันจำอะไรที่แบบทำอะไรในชีวิต ดีกว่าฉันจะจำในสิ่งที่เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันนะคะ And when I awoke เมื่อฉันตื่น it was just daylight มันเป็นช่วงกลางวัน I tried to get up พยายามที่จะลุก but was not able to able was not able to ก็คือ cannot นะคะ for as I was laid on my back ก็คือนอนราบไปกับพื้นเลย I found my arms and legs were strongly นี่เห็นไหม fastened นะคะ แปลว่า รัด อืม fasten seat belt เราจะเจอคำนี้ seat belt แปลว่ารัดเข็มขัดนะคะ ถูกมัดด้วยเชือก each side to the ground อาแขนอาขามัดไว้เลย บนพื้น My hair which was long and thick ผมฉันหนาก็ทำไม tied down in the same way ก็ถูกมัดด้วย I couldn't only look upward ฉันมองฉันได้แต่แหงนมองข้างหน้านะคะ The sun begins to go hot โอ้ยแสงแดดมันเริ่มร้อนแล้ว The light hurts my eye แดดมันแยงตาฉันอ้าวข้อสี่ลองหาคำลงมาเติมนะคะเด็กๆ ต่อไป In a little time I felt something alive moving on my leg ฉันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่มีชีวิต moving เคลื่อนย้ายในขาซ้ายของฉัน which moving gently forward over my chest แล้วก็เริ่มค่อยๆ ขึ้นมาบนหน้าอกฉัน came almost up to my chin ขึ้นมาเกือบคางเลย looking downward as much as I could ฉันพยายามมองก้มต่ำลงนะคะ looking downwards as much as มากเท่าที่ฉันจะสามารถทำได้ I realized it was a human creature โอ้ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์นี่ not six inches ก็คือสูงไม่เกิน หก นิ้วหรอก อ่า high นะคะ but a bow bow and arrow in his hand แล้วก็มีคันธนูกับลูกธนูน่ะในมือของเขาด้วย เฮ้ย นะคะ เราลองมาดู choice ซิเราก็ลงไปเอาไปเติมนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า As for me นะคะ I swam เมื่อกี้คุณนุ่นแบบ แก๊สนิดหนึ่งนะคะ I swam ก็คือ swim ฉันกำลังว่ายน้ำ and push forward to the wind and tide พยายามที่จะออกจากลมแล้วก็เชือกที่ผูกมัดนะคะ B I lay down ก็คือนอนลงบน grass หญ้า which very short and soft ที่หญ้าหญ้าเตี้ยๆ สั้นๆ นุ่มๆ นะคะ ข้อที่ข้อ C we row พายเรือ all nine miles อ๋อประมาณ เก้า กิโล till จนพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพายต่อได้อีก What's uh, sorry till we were able to were able to แปลว่าสามารถ no more ไม่นะคะ แปลว่าไม่นะ ไม่สามารถพายต่อได้อีก puzzle ผูกมัด I try to discover puzzle ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าผูกมัดนะลูก แปลว่าหลงนะคะ หลง puzzle puzzle หรือ complex นะคะอ่า complex หรือ complicated complicated ซับซ้อนนะคะ I try to cover search แปลว่า cover discover หรือ search พยายามที่จะค้นหา what this strange sound might be ว่าเสียงแปลกๆประหลาดอะไร I heard noise around me ได้ยินเสียงรอบๆเลย but in the position I was in คุณชอบประโยคนี้นะ I position was in ก็คือในตำแหน่งที่ฉันอยู่อ่ะ I could see nothing ไม่เห็นอะไรเลย but the sky เห็นแค่เพียงท้องฟ้าเท่านั้นเอง อ่ะ เลือกลงมาตอบนะคะ ใน choice นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในข้อนี้นะคะ มันจะมี choice หลอกอยู่หนึ่ง choice นะคะ ลูกลองปะติดปะต่อเรื่องดูนะคะ แล้วก็เอาลงมาเติม อ่ะ โอเคนะคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ย finish แล้วนะคะ อย่าลืมไปดูหนังนะคะ ให้จบนะคะลูก โอเค and the next one อันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ satirist อ่า ให้เราแปลเป็นแบบ English นะคะ ก็คือ translate to English a person who writes or use satire หรือ masterpiece นะคะ เป็นผลงานชิ้นเอก อ่า ก็พยายามแปล a work of art เป็นแบบ excellent and the best work เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากเลยนะคะ voyage นะคะ หรือเป็น long journey shipwreck เป็น some เอ่อก็คือแบบ left somewhere after ship usually it has been lost or destroyed at the sea throw into เหวี่ยงเข้าไป moving something steadily with force นะคะ อันนี้ไปฝึกพูดฝึกแปลนะคะ พูดกับตัวเอง ท่องดุๆพูดบ่อยๆนะคะ เราก็จะได้เอง dry land ก็คือพื้นแผ่นดิน rather than sea มากกว่าผืนน้ำนั่นเอง tiny หรือ small seaman นะคะ เป็น a member of Navy rock เป็นโขดหิน mass of rock standing above on earth's surface อ้าวเราพูดไปเลยนะลูกนะคะ Crew เป็นลูกเรือ people working on the ship overturn คว่ำนะคะ something overturned หรือ upside down turn upside down นะคะ north นะคะ เป็นทิศเหนือ escape หรือ get away from unpleasant dangerous situation struggle try very hard to do shallow not deep เห็นไหม deep แปลว่าลึก not ไม่ ไม่ลึก water นะคะ ก็คือเป็น water in particular โดยเฉพาะ lake ทะเลสาบ river แม่น้ำ sea ทะเล ocean มหาสมุทร storm strong wind นั่นเองนะคะ And nearly, almost, not quite, not completely เกือบ เกือบนั่นเอง Heat, hot weather ความร้อน Fasten seat belt อันนี้รัดเข็มขัด แต่ถ้า fasten หรือ attach จะแปลว่า ผูกรัดมัด Hurt feel painful เจ็บปวด alive not dead gently gentle way chin คางนะคะ above the neck เอ่อ below the mouth นะคะ chest หน้าอก top part of in front uh, of the front of the body between necks and stomach เอ่อระหว่างอะไร neck คอ แล้วก็ stomach ท้อง เขาเรียก chin เออเรียก chest นะคะ realized understand human people creature living things bow ธนูนะคะ อืม ก็คันธนูนั่นแหละนะคะ arrow ลูกศรนะคะ ที่เป็น straight piece of wood มี sharp point เหลาปลายแหลมด้วยนะคะ อ่ะ โอเค and the last one แล้วนะคะ อันนี้เป็นการถามกับตัวเองเนาะลูก Who are you? Where am I? ฉันอยู่ไหนเนี่ยแล้วคุณเป็นใคร I'm Lilliputian ฉันเป็นชาว Lilliput. You in Lilliput คุณอยู่ในเมือง Lilliput Lilliput อ่า อันนี้แบบเป็นการถามภาษาพูดเนาะนะคะ Where's that? ที่ไหนอ่ะ Iceland middle of the sea โอ้อยู่กลางทะเลเลยนะคะ เป็นเกาะกลางทะเล Why are you so small? ทำไมคุณตัวเล็กจัง Everyone here in this size. Why are you so big? ทุกคนที่นี่ก็ไซส์เท่านี้แหละ ทำไมคุณตัวใหญ่จัง ถามกลับไปกลับมานะคะ ก็น่ารักดี Where I come from, everyone is my size. What happened? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็มาจากไซส์นี้เหมือนกันนะ เขาก็มาจากไซส์ตัวใหญ่ไง คนมนุษย์ปกตินะคะ Well, I feel the ground shaking and heard a loud noise, and when we arrived here, we saw a giant laying on the ground. โอ้ย พวกเรารู้สึกว่า the ground มัน shaking มันสั่นอะแล้วก็ได้ยินเสียงดังมาก เพื่อพวกเรามาถึงที่เนี่ย พวกเราก็เห็นคุณตัวใหญ่ๆเนี่ย giant ก็คือตัวใหญ่ นอนบนพื้นละ giant a giant อันนี้เป็นการถามเนาะ ยักษ์เหรอ คุณว่าฉัน you mean me giant คุณหมายถึงว่าฉันเป็นยักษ์เหรอ Yes, then we got rope and ladder พวกเรามีบันไดแล้วก็เชือก rope เชือก ladders บันได แล้วก็ tools เครื่องมือนะคะ ที่ต้อง tie you down มัดคุณลง เห็นไหมเนี่ย Because we were afraid afraid แปลว่ากลัว เพราะว่าพวกเรากลัวว่า you จะ hurt us ทำลายพวกเรา Still afraid we still afraid พวกเรากลัวนะคะ Maybe not hurt you. I don't want to hurt you. ไม่อยากจะทำร้ายคุณหรอกนะคะ Maybe not อาจจะก็ได้ But you if you take just one step แต่ถ้าคุณแบบเดินก้าวมาแล้ว you อาจจะ scratch us under your feet คุณอาจจะเหยียบพวกเราก็ได้ Anyway anyway ยังไงก็ตามนะ you very frightening to look at คุณก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดีนะคะ น่าเห็นไหม เป็น special verb จำได้ไหมคะลูกก็คืออะไรคะ น่า น่า คือ to be บวกด้วย verb ing นะคะอ่ะคุณนุ่นขอมาเขียนตรงนี้ รู้สึก คือ to be บวก verb ช่องสาม verb ทั้งสองคำนี้คือ adjective ควรจำนะคะ ก็คือ is an adjective นี่ และแปลว่าทำให้เมื่อใช้เป็น verb แท้ จะแปลว่าทำให้เมื่อเป็น verb แท้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเพลงกัน น่าคือ to be บวก verb ing รู้สึกคือ to be บวก verb ช่องสาม verb ทั้งสองนี้คือ adjective ควรจำ และแปลว่าทำให้เมื่อใช้เป็น verb แท้ไปฝึกนะคะ โอเค แล้วสุดท้ายเขาก็ถามเนาะ Gulliver เขาก็ถามชาวลิลิพุตว่า so what are you going to do to me? คุณจะทำอะไรกับฉันนะคะอ่ะทีนี้นิดนึงก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom ของคุณนุ่นด้วยนะคะ ทีนี้คุณนุ่นเอ่อนะอยู่ตรงไหนที่ช่วยนุ่นเดี๋ยวคุณนุ่นจะลงคลิปไว้ให้ใน Google Classroom ด้วยนะคะอ่ะนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปนี่เลยนะคะ ใน YouTube นะคะ ลูกก็พิมพ์คำว่า Gulliver Travel นะคะ ก็จะมีแบบทั้งเรื่องย่อทั้งเป็นนิทานนะคะ ลูกสามารถไปฟังได้เลย ก็จะเป็นแบบเรื่องน่ารักน่ารักนะคะ นิทานก็น่าฟังนะคะ แล้วก็ไปที่ Google Classroom ของเรานะคะ ครูนุ่นจะใส่ลิงก์ดูหนังไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมกับ PowerPoint นะคะพร้อมกับ PowerPoint นะคะของเรา นี่เลย อันนี้จะเป็น PowerPoint นะคะ นี่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะนะอันนี้ PowerPoint กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะเป็น PowerPoint ขึ้นมา นี่ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ don't forget นะคะ อย่าลืมงานในเรื่อง Charlie and Chocolate Factory Chocolate Factories นะคะ ลูกสามารถส่งเป็น พี ดี เอฟ ในแชทกลุ่มก็ได้ หรือจะส่งเป็น paper ส่งที่กับตัวครูนุ่นก็ได้นะคะ ในวันเปิดเรียนนะคะ ลูกก็บรรยายไปนะคะ สองร้อย word to หนึ่งร้อย words นะคะ หรือ สองร้อย คำ ก่อนที่ลูกจะพิมพ์หรือเขียนลงไปให้ลูกนำมาส่งให้ส่งส่ง outline ครูนุ่นก่อนนะคะ ส่งแบบแบบร่างก่อน ครูนุ่นจะได้เช็ค grammar ให้อ่ะอย่างนี้เป็นของเพื่อนเรานะคะ เพื่อนเราก็ทำสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูนุ่นย่อให้ดูนี่นะคะ ก็จะ so cute มากๆเลยนะคะอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะจากกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สามารถดูย้อนหลังกลับไปกลับมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ